สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น เรื่องของเว็บแอป แบบฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ เมื่อเรากดบันทึกข้อมูลนะครับ ก็จะมี feedback กลับมาให้ดูว่า ชื่อสกุลโรงเรียนเบอร์โทรอีเมลนะครับ รายละเอียดของผู้กรอกมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบกรอกข้อมูลดูนะครับ ชื่อสกุล โรงเรียน เบอร์โทร อีเมล ตรงหมายเหตุนี่เราจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดบันทึก หลังจากกดบันทึกรอสักครู่หนึ่ง ระบบก็จะประมวลผล อันนี้ จะเป็นตารางนะครับ รายละเอียดว่า ผู้ที่กรอกข้อมูลเนี่ยกรอกข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับ ก็จะเห็นเป็น รายละเอียดแบบนี้ครับ จากนั้นก็กด กลับหน้าหลัก ก็กลับมาหน้าฟอร์มเหมือนเดิมนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการแสดงข้อมูลย้อนกลับนะครับ แสดงรายละเอียดแบบ Sweet Alert ลองดูมีให้เลือกสองแบบ แบบนี้จะเป็น Sweet Alert นี้นะครับก็จะเป็นการแสดงแบบตารางเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการแสดงแบบนี้ก็คือเป็นแบบ Sweet Alert เสร็จแล้วเราก็กดตกลง ก็จะปิด ข้อมูลไป นี้นะครับ ทีนี้มาดูในโค้ดนะครับ ก็มาดูที่ส่วนขยาย Apps Script ในนี้เขียนไว้ให้หมดแล้วนะครับ นี่ดู get ชันดู get นะครับ แล้วก็ include file ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบันทึกข้อมูลนี้เป็น Sweet Alert Output ศูนย์ output หนึ่ง สอง สาม ห้า นะครับ ตัวสี่ไม่ได้เอามา เจ เอส ของ Sweet Alert นะครับ อันนี้ เจ เอส ที่สอง ก็จะเป็นแบบตาราง นี่เป็นหน้า index ก็เลือกเอาว่าเราจะเอา อันนี้จะเป็น Sweet Alert นะครับ อันที่สองจะเป็นแบบตาราง ถ้าเราจะเลือกเอา สมมติว่าจะเลือกเอาแบบที่สอง ตรงบรรทัดที่ แปดสิบแปด เจ เอส ตัวนี้ก็ต้องเป็น เจ เอส สอง แบบนี้นะครับ มันถึงจะแสดงข้อมูลเป็นแบบตาราง ฟอร์มตัวนี้ก็ อยู่ที่ท่านจะนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องใดนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอให้ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็นำไปพัฒนานะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ